สวัสดีค่ะ มีคำถามถามนิดนึง อะไรที่อยู่บนร่างกายเราเนี่ย ไม่เคยโดนแดดเลย แต่โคตรดำเลย คิดเรื่องดีๆได้ไหม เอ้ยเจ๋งอ่ะ เออไม่เคยคิดว่าตาเลย <laughs> รักแร้เหรอ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ตอนนี้เอิญคิดออกอยู่อย่างเดียวนะ เนี่ยที่มองตรงหน้าจอเนี่ย มันมีส่วนหนึ่งที่ดำ ไม่เชิงว่าดำหรอก ออกน้ำตาลน้ำตาลอะไร เอ้า อะไรล่ะเนี่ยที่มองเห็นอยู่เนี่ย ผิวไม่น้ำตาลนะคะ มันมีส่วนที่น้ำตาลกว่าผิวอีก ผมดำค่ะ ผมดำ สวัสดีคุณดาร์กด้วยนะคะ คุณดาร์ก มาคุยกัน เรามีคำถามทิ้งไว้ว่า อะไรที่อยู่บนร่างกายเราเนี่ย ไม่โดนแดดแต่โคตรดำเลย คุณดาร์กตอบให้นิดนึง คุณดาร์กคนไทยปะวะ ได้สิคะคุณอาวิน กด add เลย เผื่อได้ไปกินข้าวด้วยกัน เนาะ หมายถึงว่านั่งร้านเดียวกันแต่คนละโต๊ะอะไรประมาณเนี้ย เผื่อได้เดินไปทักทาย หัวค่ะคุณสมาร์ท คำถามไหนเนี่ย เดี๋ยว คุณสมาร์ททำทันคำถามไหม เดี๋ยว คำถามที่เอาขึ้นหน้าจอที่เอาขึ้นแบบเป็นชื่อห้องหรือว่าคำถามไหน เอาเหรอ อันนั้นแหละ คำถามนั้นแหละ ตอบให้แล้วนะ <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ ทีแรกจะตอบว่าริมฝีปาก เฮ้ย ลบคำถามนั้นออกจากหัว เอ้ย ลบคำตอบนั้นออกจากหัวทันไหม จะตอบว่าริมฝีปากหัว ปากมันไปเอง ไอ้ที่เอิญตอบเมื่อกี้อะ ตอบอันแรกอะ ไม่ใช่ เอิญจะตอบว่าริมฝีปาก เอิญไม่ได้เรียนนะคะ ดูหน้าเอิญนิดนึง ดูหน้าเอิญค่ะ ทำไมทุกคนชอบว่าเรียนอ่ะ จริงๆแล้วแก่มากแล้วนะ แต่เสียงมันเด็กไง อ้าวเหรอ คุณสมาร์ท สวัสดีพ่อเฒ่าด้วยนะคะ งั้นก็ทั้งสองอย่างแล้วกันคุณสมาร์ท ปาก ริมฝีปากแล้วก็ <laughs> เอิญไม่คิดว่าจะตอบนะ แต่ว่าเอิญในหัวมันคิดไง แต่ว่าเอิญตั้งใจจะตอบว่าริมฝีปาก พ่อเฒ่า ขอถามหน่อยสิ พ่อเฒ่าอะไรที่อยู่ในร่างกายเราไม่โดนแดดแต่โคตรดำเลยพ่อเฒ่า ปอดหรอ เอาที่มองเห็นได้ไหมอ่ะ เอาที่แบบภายนอกได้ไหมอ่ะ ปอดก็ได้อยู่นะ ดูดบุหรี่เยอะอย่างเงี้ย ก็ได้อยู่ ใจดำ ใจดำคืออะไรวะ หัวใจเหรอ ก็ได้อยู่ ใจดำก็ได้อยู่ เรามาไล่กัน ถ้าไม่มีคนตอบเดี๋ยวเอิญไล่ให้หัวจรดเท้าเลยนะ เดี๋ยวมองดูก่อน อ่ะ หัวเข่า ตะตุ่มให้หน่อยอันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะอาจจะเป็นเพราะบางคนเขาก็แบบผิวเสมอกันแต่บางคนผิวไม่เสมออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตะตุ่มหัวเข่าง่ามขาใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้ว อ่ะขน ข้างใน อะไรอีกวะอ่ะรักแร้มีตอบไปแล้ว ลูกตามีตอบไปแล้วปอดใจดำ รูตูด จริง <laughs> อะไรที่มันแบบว่ายืดได้หดได้อะอวัยวะไหนที่มันยืดได้หดได้รู้สึกว่าตรงนั้นมันจะดำเพราะว่าการที่ยืดออกมันก็จะทำให้สว่างการที่ผมเข้ามันก็จะทำให้ย่นแล้วก็ดำถึงออกมา คันเลยเนี่ยเห็นไหมคันเลยตอบรูตูดนี่คันเลย หัวเราตอบไปแล้วเนาะอ่ะข้อศอกก็โดนแดดอยู่นะ ตรงไหนอีกวะมองดูตัวเองก่อน ยังไม่เมานะ ก้นกบเอ้ยก้นกบดำเนี่ยวนเวียนอยู่แค่เนี้ยเราอ่ะมีสูงกว่านี้ไหม หมดแล้วมั้ง หมดแล้วประมาณนั้นแหละ สิวที่ก้น <laughs> เนี่ย คุณสมาร์ทดูกันนภัทรดิตอบแต่อยู่กับก้นเนี่ยไม่ไปไหนเลยอ่ะ สะดือก็ได้อยู่สวัสดีพี่เบียร์ พี่เบียร์คิดถึงจังพี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์ พี่เบียร์บอกน้องจะตายเหรอ พี่เบียร์คิดถึง คิดถึงหัวตอบไปแล้ว พี่เบียร์คิดถึงพี่เบียร์จะไปอาบน้ำแล้วพี่เบียร์ เสียงเป็นอะไร พี่เบียร์พี่เบียร์หายไปไหนมา จะไปอาบน้ำแล้ว เกลียด skill การอ่อยของตัวเองมากปกติเป็นคนไม่ชอบแบบอ่อยนะแต่ชอบแบบหยอกเล่นๆอะไรประมาณเนี้ย เอา stream นานแล้วค่ะพี่เบียร์ตอบคำถามอะไรที่ในร่างกายไม่เคยโดนแดดเลยแต่โคตรดำเลยพี่เบียร์ ตอบมา อวัยวะที่พี่เบียร์ อวัยวะของพี่เบียร์ ตอบมา รักแร้อุ้ยประสบการณ์ไม่เยอะตอบรักแร้นี่ อย่ามาตีเนียนนะให้โอกาสตอบอีกหนึ่งทีสวัสดีคุณกฤษ ให้โอกาสตอบอีกหนึ่งที <laughs> อย่ามาทำเป็นอ่อนต่อโลกนะพี่เบียร์ให้โอกาสอีกหนึ่งทีสวัสดีคุณ เอ้ยไม่ใช่คนไทยไว้อ่านไม่ออกคุณราฮัลโหลราจารา พี่เบียร์ดูหน้าเอิญสิคะ เอิญจะรู้ไหมคะ เร็วๆตอบจะไปแล้วให้พี่เบียร์ปิดเลย ปิด stream ให้เลยเร็วๆจะไปแล้ว ขาหนีบเน่ ทำเป็นขาหนีบ ปกติเลียขาหนีบเหรอคะ สัญญาว่าเลียแค่ขาหนีบไม่เลียที่อื่น <laughs> ใจดำแหม เบเบใจดำอะไว้ให้เด็กอนุบาลเขาเล่นกัน พี่เบียร์ คำถามนี้ให้พี่เบียร์คนเดียวเลยนะเอิญไม่ถามใครนะคนอื่นไม่ต้องตอบ พี่เบียร์ถ้าเลือกเลียเอิญได้หนึ่งที่พี่เบียร์เลียตรงไหน ให้พี่เบียร์คนเดียวเลยเดี๋ยวจะไปละ พี่เบียร์ไอ้ที่เขานิยมเลียกันอะมันมีไม่กี่ที่หรอกพี่เบียร์อย่าโรคจิตไปเลือกที่แบบ ที่เขาไม่ทำกันนะ เลียจิ๋มที่ริมตลิ่ง <laughs> อันนี้ก็ตรงไป ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากพี่เบียร์เจอกันเจอกัน สักวันสักวันเราจะเจอกันนะคะ เดี๋ยวจะชวน ไปหาอะไรทานโอเคขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายสวัสดีทุกคนค่ะบ๊ายบาย กลับ